นี่ผ่านไปสิบวันค่ะ แอบดู สลัดคอสเวลากลางคืนค่ะนี่โอ้ นี่ก่อใหญ่คักแล้ว มอมแมมมอมแมม เรียนอีหยังมาฮะ มาทุ่งนา หนูนอนนานะคะหนูนอนนาแล้วนี่ ยืนขึ้นเร็ว ยืนขึ้นเร็วตีนี่คือขาสั่นแท้ ยืนเร็วตีคือขาสั่นแท้วะ ฮะ ไปปลูกผักช่วยหน่อยเร็วไป ไปปลูกผักที่บ้านช่วยหน่อยเร็ว ไปไหม ปลูกผักไหม เขาบ้านก็ไม่ได้ เขาไปฮอดเขตหมู่บ้านหมาบ้านไล่กัดเพิ่นเพิ่นก็ต้องเฝ้านะกับพ่อใหญ่ นี่เอาไว้บ้านยายถุงนึงค่ะ อยู่นี่ก็มีผักเหมือนกัน จัดไป จึงจึงจึง เฟียงเฟียง ฮึบ อือ โอ้ พามาคุ้มแปลงผัก คุ้มผิวแปลงผัก เดี๋ยวไปเบิ่งแปลงผักบ้านเอาไว้ครับบัดนี้นี่บ้านคุณยาย อึ๊บ ไปต่อค่ะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวรออัน รดน้ำเช้าแลง แล้วต้นผักก็สิแข็งแรงขึ้นมา ห่มผ้าให้ผัก <laughs> นี่เป็นผักบุ้ง นี่เป็นผักแป้นค่ะ ใต้ดินเพิ่นจะเป็นหัว เหมือนนั่น มันก่อหญ้าแหวหมูไหมคะ กินกับผัดไทย แล้วก็ไปเฮ็ดส้มผัก แซ่บมาก เป็นกอคือหญ้านี่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย สวยงามค่ะ ห่มผ้าให้อันเอาเฟียงมาปก จากมือแล้วนี่ หามือค่ะนี่ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มจะแตกกอแล้ว เริ่มจะ เริ่มจะกอใหญ่ค่ะ เริ่มจะกอใหญ่ โอ้สลัดครอส ผักบุ้ง เอ่อ ถ้าจะกินก็กินได้แล้วค่ะนี่ ต้องตัดออกเรื่อยๆ จะได้สวยๆ แต่ยัง ยังบ่มีเมนู แอบดู สลัดคอสเวลากลางคืนค่ะนี่ โอ้ นี่ก่อใหญ่คักแล้ว สวยงาม นี่เริ่มห่อแล้วค่ะนี่ เริ่มห่อตัวแล้ว กลางคืนเขาก็อยู่แบบชุ่มฉ่ำ รดน้ำเสร็จเรียบร้อย ผ่านไปสิบวันค่ะ ผ่านไปได้สิบมื้อ โอ้ ผักงามขึ้นคักแน่ ค่ะ สวยเลย ก่อเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ไปกินกับเมียงอันปลาเผานะคะเนาะ ใส่อัน ปลาเผา ขนมเส้น น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อุ้ย กินคำใหญ่ๆเนาะค่ะ สวรรค์ผักคัก อากาศ อากาศเย็นลงเฮ็ดให้ผักห่อตัว เฮ็ดให้ผักสวย แต่ว่าก็ประกอบกับเตรียมดินก่อนปลูก กับผสมปุ๋ยอันคอกเนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงต้นกล้า จะหนาๆนะ จะแน่นหนาไปหน่อยนึง นี่ก็คือที่เขา เอาต้นกล้าออกบางบางส่วน ก็ปล่อยให้ อ่า ปล่อยให้มีพื้นที่ให้ ให้แปลงนี้ได้ก่อใหญ่ต้นใหญ่นะคะ สวยงามมากเลย โอ้ยสวรรค์ ลองดูลองดูลองดู ยอดอ่อนๆ นี่ ค่ะ นี่กำลังจะห่อ เพิ่งเคยเห็นสลัดคอส ห่อนี่แหละค่ะ ก็ด้วยอากาศเย็นน้ำแหละ ก็สวย แม่ก็เอาปุ๋ยมาใส่ แปลงนี่ก็ เอาต้นกล้าจากแปลงก้อนอันนี้แหละค่ะมา แล้วคลุมฟาง อันนี้ยังบ่ใหญ่ดีปานใด ก็จะกินได้อีกรอดหลัง อีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านนู้น อันนี้ก็ <laughs> ต้นกล้ามาปลูกแซมกับผักชนิดอื่นค่ะ นี่ก็ปลูกใส่แซมกับกระถางอะ ต้นหอมแม่เนาะ นี่มาดูตรงนี้ นี่อีกแปลงหนึ่งค่ะ กำลังจะสวยแต่ตอนนี้อยู่ใต้ร่มไม้ไปหน่อยก็เลย ต้นจะเลี้ยวๆแน่ค่ะ ค่ะก็ มื้อนี้ก็พบกันเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Lucky สีชมพู ด้วยนะคะ เดี๋ยว มาพบกันคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ